สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์อีกแล้วนะคะในรายวิชาดนตรีค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องบทเพลงในท้องถิ่นค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องบทเพลงในท้องถิ่นนะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องของเพลงพื้นบ้านภาคเหนือและเพลงพื้นบ้านภาคกลางค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะก็คือมาตรฐานส 2.2 นั่นเองค่ะตัวชี้วัดที่ใช้นะคะคือเล่าถึงเพลงในท้องถิ่นและระบุสิ่งที่ชื่นชอบในดนตรีท้องถิ่นค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะอธิบายเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือและภาคกลางได้ถูกต้อง 2 ค่ะจำแนกลักษณะเด่นของเพลงพื้นบ้านภาคเหนือและภาคกลางได้ถูกต้องและ 3 ค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของเพลงพื้นบ้านค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลย นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ ลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยบุคคลในภาพกำลังทำอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะกำลังร้องเพลงโต้ตอบกันนั่นเองนะคะ แล้วจากภาพเนี่ยเพลงที่ร้องนักเรียนคิดว่าเป็นเพลงประเภทใดเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นเพลงพื้นบ้านนะคะแล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่าเนี่ยคือเขากำลังร้องเพลงพื้นบ้านอยู่ เก่งมากเลยค่ะนะหลายคนก็สังเกตได้ในเรื่องของมีการแต่งกายด้วยชุดแบบพื้นบ้านนั่นเองค่ะ ค่ะบทเพลงในท้องถิ่นนะคะนักเรียนคะนักเรียนคิดว่าบทเพลงในท้องถิ่นเนี่ยมีกี่ภูมิภาคอะไรบ้างคะ สุดยอดมากเลยค่ะมีด้วยกัน4ภูมิภาคนั่นเองอันได้แก่เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ เพลงพื้นบ้านภาคกลาง แล้วก็เพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสุดท้ายก็คือ เพลงพื้นบ้านภาคใต้นั่นเองค่ะ และก็เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องของบทเพลงในท้องถิ่นมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะซึ่งถ้านักเรียนไม่เข้าใจในตอนใดก็สามารถย้อนชมได้ทุกเมื่อเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ
เพลงซอ เพลงซอเป็นเพลงที่นิยมร้องมาแต่โบราณ เป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิง ความน่าสนใจของบทเพลง อยู่ที่การร้องโต้ตอบกัน เพราะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้อง ซึ่งสร้างความสนุกสนานแก่ผู้ฟัง
บทเพลงพื้นบ้านภาคกลาง เพลงเกี่ยวข้าว เป็นเพลงที่ใช้ร้องขณะเกี่ยวข้าว เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย และสร้างความสนุกสนานในการทำงานนะครับ ความน่าสนใจของบทเพลงอยู่ที่ทำนอง ซึ่งใช้ร้องยั่วเย้ากันอย่างสนุกสนาน ไม่มีการปรบมือกัน แต่จะใช้ลูกคู่ร้องรับกันนะครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ไปชมคลิปนะคะในเรื่องของบทเพลงในท้องถิ่นกันแล้วเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ค่ะและต่อมานะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฟังเพลงนะคะเพลงพื้นบ้านภาคเหนือ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เปิ้นว่าศิลปะวัฒนธรรมต้องช่วยสืบสานกันไว้ เป็นของโบราณเนาะพี่น้องเหนือใต้สืบสานกันไว้บ่เฮือได้เป่าให้สูญปีใหม่เมืองเขากำลังจะผ่านลุกละเมื่อเจ้าอุ้มขันไปทำบุญนานุนแม่นายก่อเจดีย์สายละมันอสังมาม่วน
ม่วนใจแต่นะเจ้า พุทธศาสนาปฏิบัติรักษาตึงดีเลิศล้ำ ตึงบ่ได้แตกตึงบ่ได้มางการกินการต้านเราต้องได้ช่วยกันทำบุญกุศลกันไปนักนักจิตใจเราผูกมัดกับวัดวาอารามกรรม ท่านกำยึดเอาศีลธรรมอันนั้นมาประกอบ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ไปฟังเพลงพื้นบ้านภาคเหนือ หลังจากที่ฟังเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูมีคำถามมาถามนักเรียนด้วยเรามาดูคำถามกันค่ะ นักเรียนคะตัวอย่างเพลงที่นักเรียนได้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยคือเพลงอะไรคะ สุดยอดมากค่ะใครที่ตั้งใจฟังก็จะตอบได้นะคะนั่นก็คือเพลงซอนั่นเองนะเด็กๆคะแล้วการขับร้องใช้ภาษาอย่างไรเอ่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะใช้ภาษาท้องถิ่นภาคเหนือนะคะเก่งมากเลยคราวนี้นักเรียนลองตั้งใจฟังคำถามนะคะฝ่ายชายและหญิงมีการขับร้องเพลงอย่างไรคะ สุดยอดมากค่ะมีการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงนะคะด้วยทำนองที่สนุกสนานในเรื่องราวที่กล่าวถึงนั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะถัดมานะคะนักเรียน ความน่าสนใจของบทเพลงที่ฟังคืออะไรคะ เก่งมากค่ะการใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้องโต้ตอบกันเป็นบทกลอนที่คล้องจองกันนั่นเองนะคะ แล้วทำนองเพลงและการขับร้องเพลงเนี่ยให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะให้ความรู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานแล้วก็เกิดความเพลิดเพลินนะคะ เด็กๆคะ สำหรับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือเพลงซอนะคะนักเรียนคิดว่าใช้เครื่องดนตรีชนิดใดบ้างบรรเลงประกอบการขับร้อง ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะมีปี่แนซึงแล้วก็สล้อนะคะเก่งมากค่ะ สำหรับเพลงพื้นบ้านยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค่ะไปฟังเพลงพื้นบ้านทางภาคกลางกันบ้างนะคะหลังจากที่ฟังเรียบร้อยแล้วครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงพื้นบ้านภาคกลางกันได้เลยค่ะ
เอิงเอิงเออเชิงเออละเชิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
เฮ เอาเฮเฮ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณ
เฮ เอาเฮเฮ
จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเดียวเขามาช่วยฉัน
เฮ เอาเฮเฮ
ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เฮ เอาเฮเฮชูชีต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงร้าน
เฮ เอาเฮ
น้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดก็คือของหวาน
เฮ เอาเฮ
สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงเอ่ยลงแขกเอ่ยสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงเอ่ยแขกเอ่ยกันเถิดท่านกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ไปฟังเพลงพื้นบ้านภาคกลางนักเรียนคะตั้งใจฟังคำถามของครูให้ดีเลยว่าเอ๊ะครูจะถามอะไรนะมาดูกันค่ะ ตัวอย่างเพลงที่นักเรียนได้ฟังเมื่อสักครู่คือเพลงอะไรคะ เก่งมากค่ะเพลงเกี่ยวข้าวนะคะแล้วนักเรียนคะนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ ว่าอันเนี้ยเมื่อสักครู่เนี้ยคือเพลงเกี่ยวข้าว ยอดเยี่ยมมากค่ะเนื้อร้องนะคะมีการกล่าวถึงการลงแขกเกี่ยวข้าวนั่นเองเก่งมากเลยนะ ถัดมานะคะ การขับร้องเพลงที่ฟังใช้ภาษาอย่างไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็ต้องเป็นภาษาไทยภาคกลางนั่นเองนะคะ แล้วฝ่ายชายและหญิงเนี่ยมีการขับร้องเพลงอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะมีการร้องยั่วเย้าโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงเป็นทำนองที่เรียบง่ายมีการใช้สัมผัสคำในลักษณะของบทกลอนด้วยทำนองที่สนุกสนานในเรื่องของการลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะเพลงเกี่ยวข้าวค่ะนักเรียนเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยใช้ร้องเพื่อจุดประสงค์ใดคะ แน่นอนเลยค่ะใช้ร้องในการเกี่ยวข้าวเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยในขณะทำงานนะคะ แล้วการร้องเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยในการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่างไร ใช่แล้วล่ะค่ะสร้างความสนุกสนานในการทำงานและก็ยังเป็นการร้องฉลองความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆความน่าสนใจของเพลงคืออะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะทำนองนะคะซึ่งใช้ร้องยั่วเย้ากันอย่างสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยและก็สร้างความสามัคคีระหว่างกันมีอะไรอีกคะ เก่งมากเลยค่ะทำนองที่ใช้ก็จะเป็นทำนองที่เรียบง่ายมีการใช้สัมผัสคำในลักษณะของบทกลอนความสนุกสนานอยู่ที่จังหวะของเพลงเก่งมากค่ะ ค่ะบทเพลงในท้องถิ่นนะคะสะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้าง ช่วยกันคิด ใช่แล้วล่ะค่ะสะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิตวัฒนธรรมประเพณีและก็ความเชื่อของคนในท้องถิ่นนะคะ เอ๊ะแล้วมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ แน่นอนเลยค่ะว่ามีความแตกต่างกันนะคะตามวิถีของแต่ละท้องถิ่นค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์ความเหมือนและความแตกต่างของเพลงพื้นบ้านภาคเหนือกับเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะเป็นแผนภาพความคิดดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ นี่นะคะนักเรียนครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาเนี่ยจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะคะเพลงซอนะคะเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงด้วยทำนองสนุกสนานในเรื่องที่กล่าวถึงนั่นเองนะคะส่วนเพลงพื้นบ้านภาคกลางค่ะ เพลงเกี่ยวข้าวนะคะเป็นเพลงที่ใช้ร้องในการลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานเน้นความสนุกสนานค่ะทั้งเพลงพื้นบ้านภาคเหนือและเพลงพื้นบ้านภาคกลางมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือทำให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจค่ะ มาถึงช่วงของคำถามพัฒนาการคิดกันแล้วนะคะเด็กๆวันนี้นะคะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนด้วยนะคะเรามาดูคำถามกันค่ะ การฟังเพลงพื้นบ้านมีประโยชน์อย่างไร การฟังเพลงพื้นบ้านมีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียน นับ 1 2 3 ยอดเยี่ยมมากค่ะก็คือทำให้รู้สึกผ่อนคลายมีความสุขสบายใจนั่นเองค่ะ มาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะเด็กๆคะนักเรียนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านอย่างไรได้บ้างคะ นักเรียนจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านอย่างไรได้บ้างคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้งสุดยอดมากค่ะนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านได้ก็คือศึกษาเกี่ยวกับเพลงและฝึกร้องเพลงพื้นบ้านให้ไพเราะถูกต้องนั่นเองค่ะค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะเพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะคะเป็นเพลงที่ชายหญิงร้องโต้ตอบกันด้วยทำนองใช้ดนตรีเพลงพื้นบ้านบรรเลงประกอบนะคะใช้ดนตรีพื้นบ้านบรรเลงประกอบค่ะใช้ภาษาถิ่นภาคเหนือในการขับร้องเช่นเพลงซอนะคะในส่วนของเพลงพื้นบ้านภาคกลางค่ะเป็นเพลงที่ใช้ร้องเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเพื่อผ่อนคลายจากการทำงานจังหวะของเพลงนะคะก็จะมีความสนุกสนานเช่นเพลงเกี่ยวข้าวค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนค่ะแบ่งกลุ่มแล้วก็เลือกฟังเพลงพื้นบ้านภาคเหนือหรือภาคกลางที่ชื่นชอบ1เพลงแล้วก็เล่าถึงความน่าสนใจของเพลงที่เลือกตามหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องของชื่อเพลงนะคะ จังหวะ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบ มีความสำคัญกับคนในท้องถิ่นอย่างไร แล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรนะคะ โดยครูมีเกณฑ์ในการประเมินดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์การประเมินการเล่าถึงเพลงพื้นบ้านของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ขอเชิญนักเรียนลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยค่ะ โอ้โห จบไปแล้วนะคะ ครูแอบเห็นหลายคนนะ หลายกลุ่มเลยที่ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ ในการเล่าถึงเพลงพื้นบ้านกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะไปนำเสนอกันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ เพลงพื้นบ้านค่ะ เพลงพื้นบ้านในท้องถิ่นนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยทำให้ผู้ร้องและผู้ฟังได้รับความสนุกสนาน ซึ่งแต่ละท้องถิ่นจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ การร้องเพลงพื้นบ้านเป็นสิ่งที่ช่วยสืบสานเพลงพื้นบ้านให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นและสังคมไทยตลอดไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องบทเพลงในท้องถิ่นแล้ว ครูก็จะให้นักเรียนค่ะนำเสนอผลงานของกลุ่มตนเองนะคะ โดยเพื่อนและครูจะร่วมกันประเมินผล และก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานกันได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ แต่ละกลุ่มไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนำเสนอกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เล่าถึงเพลงพื้นบ้านภาคเหนือและก็ภาคกลางที่เลือกไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองประเมินผลงานของกลุ่มตนเองดูนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจกับผลงานของตนเองมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีสิ่งใดบ้างที่จะต้องพัฒนาหรือว่าปรับปรุงนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาผลงานของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะ และหลังจากที่นักเรียนได้ประเมินผลงานของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบเนี่ยเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนไป ว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยครูมีคำถามมาถามดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูกันที่คำถามแรกเลย ค่ะบทเพลงท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องใดคะ บทเพลงในท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องใดมีตัวเลือกค่ะ 1. ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย 2. อาหารคาวหวานของคนไทยหรือ 3. รูปร่างหน้าตาของคนไทยข้อใดถูกต้องคะ นับ 1 2 3 ยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะ ข้อใดคือบทเพลงพื้นบ้านภาคเหนือ ข้อใดคือบทเพลงพื้นบ้านภาคเหนือคะ 1. เพลงบอก 2. เพลงอีแซว 3. เพลงซอ ข้อไหนถูกต้องคะ นับ 1 2 3 เก่งมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพลงซอนั่นเองนะคะเด็กๆคะมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะ เพลงเกี่ยวข้าวใช้ร้องเพื่อจุดมุ่งหมายใดเพลงเกี่ยวข้าวใช้ร้องเพื่อจุดมุ่งหมายใด 1. เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยขณะทำงาน 2. เพื่อบอกข่าวสำคัญต่างๆให้คนในท้องถิ่นหรือว่า 3. เพื่อคลายความหิวขณะกำลังเกี่ยวข้าวข้อใดถูกต้องคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักปิ้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยขณะทำงานนั่นเองนะคะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆเพลงเกี่ยวข้าวให้ความรู้สึกอย่างไร เพลงเกี่ยวข้าวให้ความรู้สึกอย่างไร ดูตัวเลือกกันค่ะ 1. อ่อนหวาน 2. สนุกสนาน 3. โศกเศร้าข้อใดถูกต้องคะ นับ 1 2 3 สุดยอดมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือสนุกสนานค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือแล้วก็เพลงพื้นบ้านภาคกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอการเล่าถึงเพลงพื้นบ้านนะคะจากที่นักเรียนได้ทำไปเนี่ยนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Line YouTube Facebook Instagram หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยนะคะพบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ